เปิดความจริงเบื้องหลัง ทีมทนายอลเวง คดีน้องแตงโม คุณแม่น้องแตงโมนั้นได้ยกเลิกการเป็นทนายของทนายเดชาที่จะเป็นทนายดูแลคดีน้องแตงโม และ ด้วยเหตุผลใดนั้นไม่ทราบจะเพราะว่าเป็นว่าความแพ้หรือมีเหตุผลอื่นใดแฝงเร้นนั้น ไม่อาจจะคาดเดา แต่เรื่องราวความเป็นมาของทีมทนายคุณแม่นั้น สุดจะอลเวง เพราะคดีการเสียชีวิตของน้องแตงโม นั้นยังคงเป็นปริศนาที่สังคมยังคงให้ความสนใจ ไม่ใช่แค่เพียงเงื่อนงำ การเสียชีวิตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความอลเวงของทีมทนายฝั่งคุณแม่ภนิดาศิรยุทธโยธินอีกด้วย เพราะคุณแม่นั้นมีการเปลี่ยนแปลงตัวละคร อย่างต่อเนื่อง เรื่องราวสับสนวุ่นวายเหมือนดังกับพล็อตหนัง ร้านมาร์ยองได้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆมาเพื่อวิเคราะห์และเรียบเรียงเหตุการณ์ ของเหล่าทนายอลเวง ให้กระชับและเข้าใจง่ายที่สุด ทนายคนแรกที่เข้ามาดูแลคดีของน้องแตงโมก็คือ ทนายกฤษณะ ศรีบุญพิมพ์สวย อันนี้เป็นทนายความคนแรก ที่เข้ามาดูแลคดีของน้องแตงโม แต่ภายหลังนั้นถูกคุณแม่ถอดถอนออกไป เพราะในประเด็นเรื่องส่วนตัวและมีกรณีพิพาทกับบุคคลอื่น ต่อมาคุณแม่แต่งตั้งทนายเดชากิติวิทยานันท์เข้ามารับช่วง และกลายเป็นคุณนายทนายคู่ใจของคุณแม่ในช่วงแรก แต่แล้วก็ถึงจุดแตกหักเมื่อทนายเดชาเองนั้นเป็นคนประกาศถอนตัว โดยให้เหตุผลว่ามีความเห็นทางคดีที่ไม่ตรงกัน หลังจากที่คุณแม่ไปออกรายการโหนกระแส และให้อภัยปอและโรเบิร์ต 100% นอกจากทีมทนายแล้วยังมีทีมที่ปรึกษาที่นำโดยสสเต้มงคลกิจและนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ หลังจากคุณแม่นั้นแยกทางกับทนายเดชา คุณแม่ได้ตั้งทีมที่ปรึกษาเข้ามาดูแลคดี โดยมีเป้าหมายเพื่อหาความจริง และรื้อฟื้นคดีให้เป็นคดีฆาตกรรม แต่ท้ายที่สุดก็เกิดความขัดแย้งภายในทีม จนนำไปสู่การแยกทางในที่สุด ต่อมาคุณแม่ได้แต่งตั้งนายชัยวัฒน์โลมากุลเข้ามาเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย แต่ก็เกิดประเด็นร้อนเมื่อคุณแม่กล่าวหาว่านายชัยวัฒน์นั้น เป็นคนยักยอกเงินเยียวยาจากปอและโรเบิร์ต เป็นเหตุให้ทนายเดชา comeback อีกครั้ง และเรื่องราวก็วนกลับมาที่ทนายเดชา เมื่อคุณแม่นั้นตัดสินใจกลับมาขอความช่วยเหลือจากทนายเดชาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ช่วยจัดการปัญหาทั้งในส่วนของคดีความ และในส่วนของประเด็นการยักยอกเงิน คุณแม่น้องแตงโมนั้นยกเลิกการเป็นทนายความของทนายเดชาอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้ การเปลี่ยนทนายความของคุณแม่ภนิดาในคดีของน้องแตงโมนั้น มีสาเหตุหลักมาจากความเห็นทางคดี ที่ไม่ตรงกันและรวมถึงความไว้วางใจ โดยในช่วงแรกคุณแม่นั้นยังมีความหวังว่าจะสามารถดำเนินคดีในข้อหาฆาตกรรมได้ แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไปเนิ่นนาน พยานหลักฐานต่างๆ ก็ไม่เอื้ออำนวย นั่นเป็นเหตุให้ทนายหลายคนเลือกที่จะสู้ในคดีประมาท อันเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้ถึงแก่ความตายดังที่เพื่อนๆได้ทราบกันอยู่ ซึ่งความขัดของความต้องการของคุณแม่ก็ส่งผลให้กับคดีเกิดความวุ่นวายสับสน นอกจากนี้ยังมีบุคคลที่สามเข้ามามีบทบาทในคดีเป็นจำนวนมาก ทั้งนักการเมือง ทั้งคนมีชื่อเสียงต่างๆ แต่ละคนนั้นก็มีแนวทางในความเชื่อของคดีที่ต่างกันไป จึงทำให้เกิดความสับสนและแรงกดดันนั้นส่งต่อคุณแม่โดยตรง การตัดสินใจในการเลือกทีมทนายความต่างๆ ก็ส่งผลให้กับคดีอย่างที่เพื่อนๆทราบ ประเด็นเรื่องผลประโยชน์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ไม่สามารถมองข้ามได้ ดังที่จะเห็นได้จากกรณีที่คุณแม่นั้นได้กล่าวหานายชัยวัฒน์ว่ายักยอกเงินเยียวยา นี่มันสะท้อนให้เห็นว่านอกจากเรื่องราวในคดีความแล้ว ยังมีเรื่องราวของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วย นั่นคือที่มาของความอลเวงของทีมทนายคุณแม่